สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้วันนี้ก่อนนอนนะเพื่อนนะโอ้โหผมก็มีไอเดียขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีมานานแล้วแหละไอเรื่องไอเดียเนี้ยผมไม่พูดเรื่องหัวข้อของพระเครื่องพระเครื่องอ่าเหรียญพระเครื่องของหลวงปู่ผางนะเพื่อนๆนะ เหรียญพระเครื่องของหลวงปู่ผางเนี่ยก็เปรียบเสมือนบิตคอยอ่าเปรียบเสมือนบิตคอยเปรียบเสมือนเงินดิจิตอล นะครับเงินดิจิตอลเนี่ยมีหลายสกุลนะเพื่อนๆมีเป็นหมื่นหมื่นสกุลนะเพื่อนๆนะไม่ใช่มีเฉพาะบิตคอยอย่างเดียวนะ มีเป็นหมื่นสกุลเพื่อนๆอ่าเป็นเขาเรียกเป็นเงินดิจิตอลดิจิตอลเลยพวกเงินแม่งอยู่บนอากาศหมดเลยนะเพื่อนๆนะ อ่าอยู่บนอากาศเขาเรียกว่าเงินดิจิตอลไอไออย่างที่เพื่อนๆถือไอไอเงินกระดาษเงินเงิน fiat ไอเงินที่โอนผ่านองค์ผ่านแอปอันนี้เขาเรียกเงินกระดาษเพื่อนๆกระดาษทั้งนั้นเลยมันใช้กระดาษโดยการโอนเงินถ้าเพื่อนๆไปกด เอ ที เอ็ม ก็ได้เป็นเป็นกระดาษออกมาใช่ไหมเป็นเงินเนี่ยเอออันนี้เขาเรียกกระดาษเป็นเงินกระดาษ แต่ตอนเนี้ยผมมาปุ๊บ <coughs> ผมจะเปรียบเหมือนเหมือนอ่าหลวงปู่ผางเนี่ยเหรียญหลวงปู่ผางเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกก่อนที่มาของหลวงเหรียญหลวงปู่ผางเหรียญนี้ก็คือ อันนี้มาจากโรงกษาปณ์นะเพื่อนๆนะที่มานะที่มานะ อ่าผมจะบอกประวัตินิดนึงประวัติที่มาก็คือเหรียญเนี่ย ปั๊มมาจากโรงกษาปณ์พอโรงกษาปณ์เขาซื้อเขาซื้อเครื่องปั๊มมาจากเยอรมัน ใช่ไหมฮะสมัยนั้นเยอรมันก็ ซื้อเครื่องปั๊มมา ก็หน่วยงานราชการจะเป็น คนซื้อมาใช่ไหมฮะแล้วก็ปั๊มเหรียญพวกเนี้ย ขึ้นมาเพื่อนๆเหรียญเนี่ยที่เขาปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงสงครามเวียดนามเพื่อนๆเหรียญหลวงปู่ผางนะช่วงสงครามเวียดนามช่วงนั้นนะ อ่า แล้วเหรียญเนี่ยอยู่ในมือของทหาร ท่านหนึ่งนะครับเป็นทหารนักรบนักรบในศึกสงครามเวียดนามกับศึกสงครามใต้ร่มเย็นนะใต้ร่มเย็นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะแต่ไม่ใช่ณปัจจุบันตรงนี้ไม่ใช่นะ คอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์หรือว่าโจรจีนที่อยู่ทางยะลาปัตตานีนราธิวาสพื้นที่ตรงนั้นนะเพื่อนๆที่อยู่ติดกับ เมื่อปีสองหกนะเพื่อนๆนะปีสองหก ตั้งแต่สองสี่สองสามเอ่อสองสี่สองห้าสองหกอ่ะช่วงนั้นแหละเขาปราบปรามกันเพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมตัวเล็กยังยังเด็กยังเด็กเรียนประถมอยู่เลย ตั้งแต่ปสองปสามปสี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็คือเหรียญของนายทหารท่านหนึ่งนะเป็นเหรียญก็คือ อ่าก็คือ ท่านท่านได้เอาไปออกรบต้องต้องบอกประวัติก่อนเพื่อนๆต้องบอกประวัติก่อนถ้าถ้าเพื่อนๆไม่รู้ประวัติก็ จะอะไรนะเขาเรียกว่าจะไม่เข้าใจเดี๋ยวมาถึงก็ไปบอกราคงราคาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเค <coughs> ก็คือเหรียญเนี่ย เขาไปออกรบ ไปออกรบด้วยนะไปออกรบด้วยไม่ใช่ว่าว่าไม่ออกรบนะเหรียญหลวงปู่ผางเนี่ยออกรบในศึกสงครามเวียดนามอ่ะก็หลวงปู่ผางอยู่ ขอนแก่นไงขอนแก่นอยู่ใกล้ๆกับ อ่าลาวประเทศลาวประเทศเวียดนามไงเพื่อนๆอ่าก็ช่วงนั้นคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นกับคอมมิวนิสต์ ที่ไล่มาตั้งแต่จีนในพวกคอมมิวนิสต์ที่แบบว่า ปกครองแบบคอมมิวนิสต์ไงก็ ปกครองคอมมิวนิสต์ทุกคนต้องเท่าเทียมกันนะเพื่อนๆแล้วมีคนเป็นใหญ่อยู่คนเดียวก็เหมือนกัมพูชาทุกคนต้องเท่าเทียมกัน สมัยก่อนนะแต่ว่าตอนเนี้ย ก็คือมันยืดหยุ่นได้ คอมมิวนิสต์แต่ยืดหยุ่นได้ก็เหมือน พม่าเหมือนกัมพูชาเนี่ยก็เป็นคอมมิวนิสต์เพื่อนๆแต่มันยืดหยุ่นได้ลาวก็เหมือนกันยืดหยุ่นได้อยู่แต่ของของไทยเนี่ยประชาธิปไตยไง ประชาธิปไตยเห็นนะคนสามารถที่จะ มาประท้วงกันตามถนนด่า รัฐบาลได้ด่านายกได้ ว่าก็ไม่ใช่ว่าด่านะก็คือ เรียกร้องก็เรียกเรียกร้องแต่ภาษาบ้านๆก็เขามาด่า ก็มาขับไล่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาเขาเรียกว่ามันเรียกร้องแต่ภาษาทางการเรียกร้อง อะไรต่างๆนานาได้แต่ว่าถ้าเป็นคอมมิวนิสต์มันเรียกเรียกร้องไม่ได้เพื่อนมันคุณเรียกร้องเหรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวยึดที่นะยึดที่เห็นไหมไอ้กัมพูชาเนี่ยก็เรียกคอมมิวนิสต์เพื่อนๆมันจะถ้าไม่กลับประเทศมันจะยึดที่ดินดัว ก็เรียกคอมมิวนิสต์ไอ้อย่างเงี้ยเพื่อนๆไอ้ไอ้ถ้าคนคนเดียวเนี่ยคอมมิวนิสต์หมดเลยคือเราประชาชนไม่มีปากไม่มีเสียงที่จะไปเรียกร้องอะไรเลยก็คือเป็นทาสอ่ะ เหมือนเป็นทาสเลยอ่ะ กัมพูชาพม่านี่โอ้โหน่าสงสารเรานี่ถือว่าโชคดีลาวก็เหมือนกันประเทศลาวก็เหมือนนี่แหละ คอมมิวนิสต์ ถ้าถ้าเอากันจริงๆก็เหมือนเป็นทาสถ้าเขา เนี่ยเหมือนกัมพูชาเห็นไหมมันจะยึดที่อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ไอ้แบบเนี้ยถ้าเป็นประชาธิปไตยบ้านเราก็ไม่มีอย่างนี้แค่ ใช่ไหมฮะอ่ามันก็มีขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ แต่นี่ผมมาบอกว่าเนี่ยเหรียญ <coughs> ก็ปราบคอมมิวนิสต์ไง ปราบหมด ที่ใต้สามจังหวัดชายแดนก็คอมมิวนิสต์นะคอมมิวนิสต์มาลายานะ คอมมิวนิสต์มาลายาก็คือแล้วก็โจรจีนโจรจีนก็คอมมิวนิสต์แต่ก่อนอ่ะปีตั้งแต่ปีหนึ่งสองห้ากว่าๆตรงนั้นคอมมิวนิสต์ทั้งนั้นแล้วก็จนลามจนมาถึงปีสอง สองสองกว่าๆอ่าก็มันเริ่มเริ่มใกล้ๆแล้วก็ที่อื่นๆก็มีนะแถวอะไรนะ เพชรบูรณ์ก็น่าจะมีเพชรบูรณ์ใช่ไหมไอ้ภูทับเบิกอ่ะที่อยู่ในป่าแล้วก็มีอีกหลายๆที่อ่ะมันเป็นหย่อมๆอยู่อะไรเงี้ยนะคอมมิวนิสต์แล้วก็อ้าวแต่นี้มามาพูดถึงเหรียญตัวนี้ดีกว่า เหรียญเนี่ยไปปราบคอมมิวนิสต์มาก็คือเหรียญจากโรงกษาปณ์นะปั๊มจากโรงกษาปณ์เนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อรมดำเนื้อทองแดงแต่รมดำเขาทำงานเขางานเขาประณีตไง นี่ ดูเป็นสันเลยเพื่อนๆเนี่ยเป็นสันแต่ของเพื่อนๆอ่ะที่เพื่อนๆเห็นอ่ะเหลืองๆแล้วก็สึกๆอ่ะก็คือคุณภาพมันไม่ได้บางคนก็ไปรับมาจาก หลวงพงหลวงพ่อบางทีก็คนเนี่ยเอาไปให้ให้หลวงพ่อหลวงแหมตอนสมัยนั้นมันไม่ได้มีโลกโซเชียลเพื่อนๆไม่ไม่มีหลักฐานอะไรก็พูดกันไป ใครก็พูดอืมไม่มีหลักฐานไม่มีโลกโซเชียลไม่มีหนังสือไม่มีอะไรลายลักษณ์อักษรสมัยนั้นอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเหรียญพวกนี้มันมีลายลักษณ์อักษรที่ทำอยู่ก็เหรียญปีหนึ่งสองมันมันเพื่อนๆก็ดูความเนียบอันนี้อยู่ในตลับนะนี่ผมถ่ายยังไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผมเพิ่งถ่ายใหม่ๆไงมันก็เลยยังไม่ชัดมากเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มศึกษาถ่ายวิธีให้มันชัดกว่านี้อีก เนี่ยมันเนียบไหมอ่ะเพื่อนๆดู อ่ะ นี่ด้านหลังด้านหลังนี่เป็นตัวอักขระขอมนะเพื่อนๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยยันเนี่ยยันเนี่ยเป็นเป็นภาษาขอมนะ อ่าภาษาขอมอ่ะอยู่แถวเขมรเนี่ยเนี่ยขอม ยันด้านหลังก็เหมือนกันขอมอันนี้ลูกไข่ แล้วเหรียญหลวงปู่ผางเนี่ยผมก็เลยเอามาเปรียบเทียบนะเพื่อนๆนะแต่เหรียญเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าลุยลุยสองศึก ศึกสงครามเวียดนามกับศึกใต้ร่มเย็นนะเพื่อนๆก็คือยิงกันจริงๆอ่ะยิงก็เหมือนกับในกัมพูชาแหละ อ่ากับ ไทยอยู่ฝ่ายไอ้นี่นะกัมพูชาอะไรแบบ ช่วงนั้นเอ้ยไม่ใช่ไทยอยู่ฝ่ายอะไรนะอเมริกา แล้วสู้เวียดนามไม่ได้ไงวันนั้นอ่ะ ก็ก็ยิงกันจริงๆอ่ะเพื่อนๆก็ไปเหยียบในแผ่นดินเวียดนามมานะเนี่ยก็รอดกลับมานะ อ่านี่ของนายทหารแล้วรอดกลับมาเพื่อนๆไม่ได้เสียชีวิตนะทั้งสองศึกเลยไม่ได้เสียชีวิตคือคือปราบผกคเลยอ่ะ ไม่เสียชีวิตมาเสียชีวิตก็ ก็คือสุขภาพไงอายุเยอะอายุเยอะแล้วก็ตามอะไรนะอายุไขอ่าก็คือไม่ได้ก็คือรอด เลยเลยคุณพ่อของผมเขาเลยมีความเชื่อว่าที่รอดมาเนี่ยก็เพราะพระเครื่องเพื่อนๆเลยคนสมัยนั้นนะเพื่อนๆนะแต่สมัยเนี้ยเป็นพุทธพาณิชย์แต่สมัยนั้นเขาไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์แล้วเหรียญพวกนี้มันก็เหลืออยู่ไม่กี่เหรียญแล้วเพื่อนๆผมแต่ผมเห็นอยู่เนี่ยเหรียญเดียว แต่เนี่ย ผมเนี่ยก็คือตั้งไว้เหมือนบิตคอยเหรียญของหลวงปู่ผางตัวนี้นะผมตั้งไว้นะก็ราคาตามนี้แหละที่ผมเขียนไว้นี่แหละอ่าก็คือหนึ่งเหรียญ เท่ากับนะราคาแต่เราไม่พูดก็แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวทตเขาเขาห้ามอืม เดี๋ยวมันไม่ส่งไม่อะไรให้ผม ก็อย่างเงี้ยอย่างที่ผมเขียนไว้ก็แล้วกัน เนี่ยอันนี้บิตคอยเพื่อนๆนะแต่บิตคอยไม่ใช่หน้าตามเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนะไม่ใช่เป็นเหรียญบิตคอยอย่างนี้นะมันเป็นลอยๆแล้วเป็นตัวเลขแค่นั้นเองมันลอยอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนไม่มีตัวตนอ่ะเหมือนผีหลอกอ่ะไอ้พวกเงินพวกเนี้ย ผมบอกให้เพื่อนๆแต่ว่ามันมีคนเชื่อไงแต่ว่าสำหรับผมผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อหรอก คือผมทำงานไอทีนะเพื่อนๆนะ ผมไม่อยากจะคุยรายละเอียดเดี๋ยวมันเป็นมันยาว ไอ้พวกเนี้ย เอางี้ก็แล้วกันไอ้ผมเก็บว่าเป็นเป็นบิตคอย เห็นนะบิตคอยตอนนี้เท่าไหร่เพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูคือหลวงปู่ผางก็เหมือนบิตคอยก็เหมือนเป็นเหรียญบิตคอยที่เราสามารถถือได้จับต้องได้กราบไหว้ได้บูชาได้แขวนได้แต่บิตคอยมันไม่สามารถแขวนได้เพื่อนๆแล้วตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆบิตคอยมันเพิ่งเกิดมาปีสองพัน ห้าร้อยกว่าเอ่อสองพันห้าร้อยสิบสิบกว่าเอง น่าจะพอสองพันห้าร้อยสิบอ่ะก็ผ่านมาแค่ประมาณ น่าจะยี่สิบปีได้มั้งตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วเพื่อนๆดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ราคาของมันนะเพื่อนๆนะบิตคอย อ่ะ นี่หนึ่งบิตคอยเพื่อนๆสามล้านเจ็ด เมื่อต้นต้นปียังสามล้านห้าตอนนี้สามล้านเจ็ดแล้วเพื่อนๆดูดิสามล้านเจ็ด นี่อ่าเพื่อนๆดูก็แล้วกันนะสามล้านเจ็ดใช่ไหมฮะเนี่ยอ่าเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยสามล้านเจ็ด แล้วเพื่อนๆดูเอาภาพภาพโมนาลิซาดูมันไปปั่นราคาอยู่เป็นหมื่นล้านนะเพื่อนๆดูนะเพื่อนเอาไปคูณสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ภาพที่เขามีการซื้อขายกันจริงๆนะเขาตั้งราคาแล้วซื้อขายจริงๆเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะเพื่อนๆหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยกว่ากว่ากว่าล้าน หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยกว่าล้านนะเพื่อนๆใครเป็นคนซื้อไอ้เจ้าชายซาอุเป็นคนซื้อ เจ้าชายซาอุ เนี่ยภาพเนี้ย นี่ภาพที่มีการซื้อขายจริงๆนะเพื่อนๆนะมีขายเนี่ยเนี่ยเขาเขาบอกภาพวาดที่แพงที่สุดขายจริงตามประวัติ อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม สามคือไปปั่นไงเพื่อนๆไปปั่นแต่มีคนซื้อไงแล้วแล้วเหรียญต่อไปเหรียญของหลวงปู่ผางก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆ step ก็ต้องเป็นอย่างนี้ แล้วผมอ่ะตอนเนี้ยผมพอผมโพสต์ไปเพื่อนๆก็เอามาเอามาในใต้คอมเมนต์เอารูปรูปหลวงปู่ผางขึ้นเลยของเพื่อนๆมีใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคลิปเนี่ยต่อไปมันอยู่อีกสัก สิบปียี่สิบปีหรือร้อยปีอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ติดติดต่อคุณไปเองอ่ะตามตามที่คุณในนั้นน่ะสมมุติว่าเอ้ยของผมของผมไม่ใช่เว้ยเก๊เว้ย หรือว่าแบบว่าอะไรนะเอ้ยราคาสูงไปเดี๋ยวไปไปไปเอาเหรียญที่คล้ายๆกับของผมอ่ะก็ก็ไม่เป็นไรก็ผมก็คือว่าโปรโมทให้ไง ใช่ไหมฮะแล้วก็เหมือนเราเป็นแหล่งอ่ะเป็นแหล่งว่าเออหลวงปู่ผางต้องมาที่นี่นะเอามาโพสต์ที่นี่ในคอมเมนต์ตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีคนสนใจเขาจะมามันเป็นนักสะสมไงก็เหมือนรูปภาพเนี่ยเพื่อนๆเราคนตายไม่ได้ไม่ได้ใช้เงินพวกเนี้ยดูดิ ไอ้พวกนี้มันเอามาปั่นหมด นี่ ร้อยแปดสิบล้านเหรียญนะไม่ใช่ร้อยแปดสิบล้านบาทนะ เพื่อเอาไปคูณเอาตอนนี้เท่าไหร่นะสามห้าสามหกก็ไปคูณกันสามสิบหกบาทเอาไปคูณกันเออก็ดูนี่นี่ที่มันขายปีมันขายเนี่ยปีปีที่ขายสองพันเจ็ด สองพันสิบห้าแล้วภาพที่แพงที่สุดอะภาพโมนาลิซาอ่าแพงที่สุด อันนี้ภาพที่มีการซื้อขายจริงๆนะภาพโมนาลิซาเกือบเกือบสามหมื่นล้านแต่ยังไม่มีคนซื้อ อ่ายังไม่มีคนซื้อสามหมื่นล้านเกือบเกือบอะเกือบเกือบสองหมื่นล้านเจ็ดนี่แหละ แต่ตอนนี้มันน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะภาพมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นทีนึงก็ขึ้นเป็น เป็นสิบล้านเหรียญอ่ะเพื่อนๆไม่ใช่ขึ้นแบบว่าบาทสองบาทนะ อ่าอ่ะ ใครไม่เชื่อก็ไปเอาไป search ดูใน Google หรือว่า search ในไอ้พวก Chat จี พี ที ก็ได้ อ่านะไอ้เนี่ยเกิดมาไม่ถึงยี่สิบปีเลยไอ้บิตคอยดูเนี่ย แต่ก่อนมันแค่เหรียญนึงก็สิบบาทเองเพื่อนๆบิตคอยแต่นี้มันมันสามล้านเจ็ดไปแล้วอ่ะ ก็หลวงปู่ผางทำไมจะไม่ถึงหลวงปู่ผางเกิดมาก่อนเหรียญน่ะ ปีสองพันสิบสองทำมาตั้งปีสองพันสิบสองเพื่อนๆบางคนไม่เชื่อว่ามันทำได้ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ก็คนมันเป็นนักสะสม ใช่ไหมฮะ พอนักสะสมเนี่ยเขาก็หาเหรียญที่แบบว่าอ้าวอย่างประเทศไทยเขาสนใจเอาเขาก็ซื้อเก็บไว้ก่อน ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยโปรโมทโปรโมทออกมามันจะมี มือที่หนึ่งมือที่สองมือที่สามค่อยๆโปรโมทขึ้นไปเรื่อยๆจนเหมือนว่าไปเข้าอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วราคามันก็จะสูงไปเอา ต่อไปก็อาจจะถึงร้อยล้านสองร้อยล้าน เราไม่อาจจะอยู่แล้ว ผมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเพื่อนๆก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วตอนนั้นอ่ะ มันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะของมันเก่ามันหาไม่ได้แล้วเพื่อนๆมันไม่มีแล้ว เพราะมันไม่มีราคามันเลยสูงไงเออความต้องการมันพอไปปั่นอย่างเงี้ยโอ้โหคนซื้อหมื่นล้านเหรียญโอ้โหไอ้เจ้าชายซาอุมันขายน้ำมัน วันเดียวมันได้เป็นแสนแสนล้านนะเพื่อนๆผมว่า คือคือ unlimit อ่ะ เจ้าชายซาอุแล้วมันมีเจ้าชายอยู่เยอะแยะไปหมดไอ้ตะวันออกกลางมันซื้อทีมฟุตบอลฟุตบอลเป็นว่าเล่นพวกนั้น ใช่ไหมเออเนี่ยเหรียญก็มีอยู่เหรียญเดียวแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อนๆก็ผ่านศึกสงครามเวียดนามแล้วรอดชีวิตมาเอาชีวิตคนหนึ่งชีวิตแล้วรอดมาได้อะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือเจ้าชายซาอุ อันนี้ผมพูดไม่ใช่ว่าเรื่องเล่นนะมันเป็นเรื่องจริงนะถ้าเขาเอาไปเอาเขาต้องรู้ประวัติสิ ก็ต้องมาสืบอ่ะ ไอ้คุณพ่อคุณนี่ รบสงครามเวียดนามจริงหรือเปล่าอ่ะรายชื่อมันมีอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆอ่ะไปสงครามใต้ร่มเย็นจริงหรือเปล่าไปรบจริงหรือเปล่าก็มีรายชื่ออยู่ก็สืบได้ ใช่ไหมฮะอันนี้เดี๋ยวผมค่อยบอกว่าชื่อแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะสืบว่าโอเคถ้าเพื่อนจะซื้อว่าโอเคมันศักดิ์สิทธิ์จริงรอดชีวิตมาจริงๆใช่ไหมเพื่อนๆอ่าก็ก็ก็ลองดูก็เหรียญสีดำเลยเนี่ยก็เหรียญจากโรงกษาปณ์เพื่อนๆนี่ แล้วเหรียญหลวงปู่แหวนก็เหมือนกันนี่เหรียญจากโรงกษาปณ์เนื้อเหมือนกันเลยเพื่อนๆนี่ อยู่ในในปีเดียวๆกันนะก็คือสองพันห้าร้อยสิบกว่า นะเห็นนะนี่เหรียญหลวงปู่ผางเหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆไอ้เหรียญแบบนั้นนะที่เพื่อนๆเห็นน่ะเหลืองๆแล้วก็สึกมั่งไม่สึกบ้างเดี๋ยวนี้มันคมเลยแล้วเดี๋ยวนี้เหรียญมันใหม่ คือคนเราอ่ะเพื่อนๆโอ้โห มันดูด้วยสายตาเปล่ายังรู้เลยว่าเหรียญมันใหม่ มันที่เอามาหลอกกันไง เนื้อมันต้องเก่าข้างในเนื้อมันต้องเป็นอย่างนี้เนื้อเก่าๆนี่เป็นสันเลยตรงเนี้ยดูง่ายแล้วเดี๋ยวนี้ก็ทำขึ้นมาลอกเลียนแบบ เดี๋ยวนี้ไม่เดี๋ยวนี้เริ่มน้อยกันแล้วนะหลวงปู่ผางเหรียญไหนที่แบบว่าผมมีอยู่นะเพื่อนๆนะ ไอเหรียญนั้นอะที่เขา ทำขึ้นมาขายไม่ได้เพราะว่ามีคนมาเห็น คลิปของผมไง คือผมเนี่ยมีอยู่เหรียญเดียวผมไม่ได้ตั้งใจที่จะปั๊มที่จะอะไรหรอกเพื่อนๆคือผมอยากให้มัน มันมีคุณค่า พอมีคุณค่าราคามันก็จะสูงขึ้น ใช่ไหมฮะก็ผมก็อยู่ไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ ใช่ไหมผมก็ต้องการราคาที่แบบว่าที่ผมต้องแต่เพื่อนๆอาจจะว่าสูงไปอ้าว ถ้าเป็นนักสะสมไม่ไม่ได้สูง นักสะสมที่มันยังไม่ถึงแบบว่าปลายน้ำนะเพื่อนๆยังไม่สูงอาจจะเป็นหมื่นล้านหรือว่าอาจจะเป็นพันล้านก็ได้หลวงปู่ผางก็มีอยู่เหรียญเดียวเพื่อนๆแล้วพอเขาสืบประวัติอ๋อหลวงปู่ผางอ๋อศักดิ์สิทธิ์ คนไทยเคารพนับถืออย่างเงี้ยพอคนนับถือเยอะๆมันมัน มันมันเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มันมีราคาขึ้นมาไง ก็เพื่อนๆก็ดูพระสมัยนี้ดูดิพระที่มีชีวิต คนไปทำบุญนะเพื่อนๆโอ้โหเป็นพันล้านนะเพื่อนๆแต่แต่ละวัดแต่ละวัดนะถ้าเกิดว่าผ่านมาหลายๆปีอะแต่ว่าเงินพันล้านถึงไม่ถึง คนหนึ่งอยู่ร้อยล้านแล้วเจ้าอาวาสกี่คนนะเพื่อนๆ <laughs> ลองเอาบวกกันดู เจ้าอาวาสสิบคนนี้ว่า คนละคนละร้อยล้านร้อยล้านมันก็ถึงไง แล้วก็เงินมันไปไหนต่อไหนอีกเยอะแยะไปหมด นั่นไปไปให้สาวๆไปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะหมดใช่ไหมเพื่อนๆมันก็นั่นแหละมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วตอนเนี้ยมันก็เหมือนเป็นเหรียญบิตคอยน์คือผมเนี่ย เป็นคนพูดคนแรกนะที่ผมบอกว่าจะทำเหมือนเหรียญบิตคอยน์ขึ้นมาได้แต่บิตคอยน์ที่แบบว่าสามารถจับต้องได้นะเพื่อนๆนะอ่าเหมือนเหรียญไอ้เหมือนเงินดิจิตอลเนี่ยแต่สามารถจับต้องได้ ไม่ใช่เป็นเหรียญลอยๆก็คุณก็ต่อไปมันก็ขึ้นราคามันก็ขึ้นเหมือนบิตคอยน์นี่แหละ บิตคอยน์มันสูงสุดแต่มันมันบางประเทศเขาเขาก็ใช้ได้แต่ว่าใช้ได้ไม่ ไม่ทั้งหมดอ่ะเพื่อนๆบางคนก็เอามาซื้อบ้านก็มีในในอ่า ในภูเก็ตอ่ะเพื่อนเพื่อนผมเคยบอกว่าเขามาซื้อบ้านเลยเอาบิตคอยน์แล้วก็คนไทยก็รับด้วยเออรับด้วย เพราะมันบางทีมันเอาไปใช้ ตามประเทศต่างๆได้ไปเที่ยวไปอะไรได้ไงอืมแล้วมันก็ขึ้นขึ้นอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยมันมีไอ้กระเป๋าตังค์ไงก็เหมือนเป็นแอปนี่แหละกระเป๋าตังค์เพื่อนๆเป็นแอปเป็นอะไรเขาเรียกกระเป๋าตังค์ ในแอปของเราก็เรียกเขาเรียกก็เรียกกระเป๋าตังค์นะเพื่อนไอ้ธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีเนี่ยธนาคารพาณิชย์ของไทยอ่ะนั่นแหละเขาเรียกกระเป๋าตังค์ที่เพื่อนๆใช้กันอยู่อ่ะโอนกันได้อะไรอย่างเงี้ยมีชื่อตัวเองมีบัตรประชาชน แต่ว่าไอ้เงินดิจิตอลอ่ะมันไม่มีธนาคารมันไม่มีตัวกลางตัวกลางก็คือธนาคารมันไม่มีมันโอนกันได้เลยนาย เอ กับนาย บี อย่างผมเนี่ยก็โอนไปหาใครก็ได้นาย เอ กับนาย บี เออคุณก็โอนกันสองคนไม่มีธนาคารเพื่อนๆอืมและไอ้คนไอ้คนที่เก็บบิตคอยน์มากที่สุดไอ้ก็ไอ้คนเป็นคนเริ่มต้นอ่ะไอ้ยาโมนากาโต้อะไรตัวนั้นแหละคนนั้นแหละมีตังค์มากที่สุด ถ้าเขาเก็บไว้ล้านเหรียญนะสมมุติว่าเพื่อนๆเอาไปคูณดิคูณกับสาม สามจุดเจ็ดล้านอ่ะคุณคิดดูเป็นแสนล้านบาทไอ้ยาโมกิไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่แค่คิดระบบขึ้นมาแล้วตัวเองถือแต่ว่าผมว่ามันถือเกินสิบล้านเหรียญเพื่อนๆนะไอ้ไอ้คนคิดอ่ะเกินดีไม่ดีก็ครึ่งหนึ่งด้วยครึ่งหนึ่งก็เท่าไหร่สิบสิบกว่าล้านเหรียญก็คุณเอาไปคูณดูมันก็เป็นเงินเกินล้านล้านอ่ะอืมถ้าเป็นเงินไทยนะถ้าเงินเหรียญอาจจะยังไม่เกินเงินเหรียญน่าจะหลักแสนล้านเหรียญอยู่นั่นแหละผมก็เลยเนี่ยคิดขึ้นมาว่าอ๋อคือมันมีน้อยอ่ะเพื่อนๆมีน้อยใช่ไหมอ่ะแล้วแล้วแต่เนี้ยผมเนี่ยไอ้เก๊แท้เนี่ยคุณคุณไม่ต้องไปสนใจเอ้ยคุณอาจจะดูของผมเก๊เพราะคุณเห็นมาอย่างนี้หรือคุณศึกษามาอย่างนี้ก็คุณก็อัพโหลดขึ้นมาเลยบนคอมเมนต์ผมอะแล้วก็เดี๋ยวคนอะเขาจะมาซื้อเองคือผมอะไม่ได้คนซื้อเพื่อนๆผมก็คนขายเหมือนเพื่อนๆนี่แหละก็เอาขึ้นมาในในคอมเมนต์ผมนี่แหละแล้วก็มาดูกันถ้าเพื่อนๆขายได้ก็ขายไปเราก็ไม่ได้ไม่ได้มามาเอาค่านายนงนายหน้าอะไรไม่ได้เอาเราก็อยากรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเพื่อนๆส่งมาหาผมอย่างเงี้ยคือพอส่งมาแล้วมันมันกระจัดกระจายอ่ะพอเข้าใจไหมมันกระจัดกระจายไปทั่วไปหมดแล้วก็เราก็ไม่สามารถที่พอเซฟอยู่ในเครื่องปุ๊บเดี๋ยวพอเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่บางทีไปลบมือไปโดนก็หายไปหมดบางทีพอภาพมันเก็บเยอะๆแล้วมันมั่วไปหมดอ่ะมันมั่วไปหมดก็เนี่ยเอาเคยเลยผมว่าอ้าวจะทำอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยผมคิดเพิ่งคิดมาได้นะว่าเออเพราะมันมีไอ้ตรงคอมเมนต์ให้ใส่ภาพไงมันจะได้อยู่เนี่ยเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เออเราจะได้ดูว่าเออเหรียญไหนแท้เดี๋ยวถ้าคนเขาสนใจอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาเข้ามาค้นหาอ๋อไอ้โอ้ยไอ้อย่างเพจผมอย่างเงี้ยไอ้อย่างไอ้คลิปผมอย่างเงี้ยโอ้มีคน อัปโหลดภาพนี้ขึ้นไปเยอะเขาก็ได้เข้ามาศึกษาอะไรเออว่าเหรียญแท้เหรียญอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ยไอ้คนที่จะซื้อนะ บางทีมันจะเป็นพวกนักสะสมที่เขาจะเดินสายพวกเนี้ยที่จะมาซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคนต่างชาติเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาซื้อ คือโลกมัน เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมมือถือมันยังมีขึ้นมาได้เลยเราไม่เราคิดไม่ถึงเลยว่ามีมือถือเห็นไหม ไอเหรียญแบบเนี้ย ทำไมจะไม่ถึงราคาพวกเนี้ย มันมีอยู่เหรียญเดียวเหรียญสองเหรียญเนี่ยเพื่อนๆสมมุติเรามีอยู่เหรียญเดียวของผมเนี่ยแล้วมันทำไมมันจะไม่ถึงราคาที่ผมเขียนไว้ใช่ไหมฮะ เออเพราะมันมีอยู่เหรียญเดียวความต้องการมันมีอ่ะเพราะอาจจะเป็นแบบว่าโอ้โหคนคนนั้นเขานับถือแล้วเขาเคยเห็นอภินิหาร เอาแล้วเงินในกระเป๋าเขามีเป็นพันล้านอ่ะสมมติว่าคนไทยมีเอามาซื้อของผมแค่นี้เองโอเค แค่นี้ ราคาแค่หลักแค่นี้เองเขาก็ซื้อได้คนรวยเยอะแยะเพื่อนๆ ในประเทศไทยหลักพันล้านนี่เพื่อนๆพันล้านบาทนะเพื่อนๆนะมีเป็นหมื่น เออมีเป็นหมื่นคนเพื่อนๆไอ้พวกเงียบๆอีกก็อาจจะถึงแสนด้วยซ้ำไป มีเป็นพันพันล้านอ่ะก็พ่อทำธุรกิจแล้วก็แบ่งให้ลูก ใช่ไหมเดี๋ยวก็เสียชีวิตแล้วคุณพ่อมีเงินเป็นหมื่นล้านเอาให้ลูกลูกสักสิบคนเอาคนละพันล้าน ใช่ไหมฮะมีเยอะ ผมตอนแรกผมคิดไม่มีเหมือนกัน รู้ว่าผมเคยทำบริษัทอสังหาโอ้โห โครงการเป็นพันพันล้านเพื่อนๆเราก็ไม่เราไม่เคยเข้าไปไงไม่เคยเข้าไปสัมผัสพอเราเข้าไปทำงานโอ้โหเจ้านาย แล้ว มีเมียหลายคนด้วยนะ <laughs> มีเมียมีลูกเยอะด้วยนะเมื่อลูกก็เป็นสิบนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าลูกแบบว่า แม่น แต่ว่าเขาอายุเยอะแล้วนะ อายุเยอะแล้วอันนี้น่าจะเสียชีวิตแล้วตอนนั้นผม พ่อเขาแปดสิบตอนนั้นนะ ตอนนั้นก็ตอนนี้ สามสิบปีผ่านมาแล้วอะ มีเงินเป็นพันล้านนะเพื่อนๆนะ ทำอสังหานะแล้วไม่ใช่แบบ เขาเป็นคนเงียบๆด้วยนะไม่เคยแบบ ออกมาออกข่าวออกแล้วไม่มีไม่มีเลยเป็นคนเงียบๆโนเนมเลยแต่มีเงินเยอะ มีเงินเป็นหมื่นล้านนะ ก็ที่ดินนะเพื่อนๆ แต่ที่ดินของเขาเยอะแยะไปหมดในกรุงเทพตอนนี้ก็ยังเยอะเลยก็ยังบริจาคเลยเยอะแยะเลย บริจาคกับ ที่ดินอ่ะ ทั้งถนนเลยนะเพื่อนๆนะทั้งถนนนะ บริจาคโรงเรียนด้วยนะชื่อโรงเรียนเป็นชื่อเขาด้วยนะเพื่อนๆนะเออ โอ้แล้วอยู่ใจกลางเมืองด้วยนะเพื่อนๆแต่ผมไม่อยากบอกสถานที่เดี๋ยวเพื่อนๆรู้อืมมันไม่ดี อยู่ใจกลางเมืองเลยที่ดินเนี่ยเขาบริจาค มีหลายคนนะเพื่อนๆที่เขาบริจาคที่ดินน่ะ แล้วบริจาคตอนที่เขาไอ้นั้นด้วยนะก็สามสิบปีที่แล้วก็ยังเศรษฐกิจยังดีอยู่นะเพื่อนๆเจริญนะก็ผมมาเรียนอ่ะ มาเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็แพงสมัยนั้นก็แพงที่ดินอ่ะ ไร่หนึ่ง เป็นร้อยล้านนึงไร่หนึ่งอ่ะในกรุงเทพใจกลางเมืองนะสมัยนั้นนะสมัยของผมอ่ะ อืม นะแล้วก็เนี่ยถ้าเพื่อนๆมีก็ลองเอามาใส่ดูแล้วต่อไปมันก็เหมือนที่ดินเห็นไหมราคามันก็ปรับขึ้นปรับขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีนักสะสม ที่เขาชอบแล้วเขาเห็นแล้วเขาอยากไปห้อยห้อยคอแล้วไปอาจจะไปทำธุรกิจแล้วก็ พอห้อยคอปุ๊บทำธุรกิจรวยขึ้นมาเพื่อนๆแล้วก็ ปุ๊บ อาจจะมีชีวิตยืนยาวเป็นร้อยปีขึ้นมาใครจะไปรู้เพื่อนๆเราก็บางทีก็ เหมือนเหมือนไปช่วยชีวิตเขาเขาก็อาจจะมีความเชื่ออย่างนั้น เขาซื้อไปอ่ะอย่างซื้อของผมไปแค่เนี้ยเขาก็ถือว่าเขาคุ้มเขาอยู่ได้ต่อชีวิตได้อีก อีกสิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ยโอ้โหเขาถือว่าคุ้มเขาได้เห็นโลกอีกนาน เขาได้ทำธุรกิจหาเงินได้อีกเยอะใช่ไหม คนพวกนี้เขาหาเงินได้อีกเยอะไอ้ไอ้ไอ้ราคาแค่เนี้ย มันราคาจิ๊บจ้อย แต่สำหรับพวกเราอะเพื่อนๆมันถือว่าแบบราคาสูงโอ้ยไม่มีจริงหรอกไม่มีขายจริงหรอกคุณก็คิดอย่างนั้นไง ใช่ไหมคุณคิดอย่างนั้นไงก็คุณขายไม่ได้ไง เออแล้วคุณต้องหาให้ได้บางทีคุณก็ลองไปหาดูหาเหรียญที่แท้ๆดูแล้วเก็บไว้ แล้วเอามาเนี่ยในโลกออนไลน์แล้วมาทำตลาดแบบผมเนี่ยก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะทำแบบไหนก็ได้ ก็มันอยู่ที่ของเพื่อนๆอยู่แล้วใช่ไหมถ้าอยู่ในมือเราเราก็จะทำแบบไหนก็ได้ลองทำดูอืมลองโฆษณาลองอะไรไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเก็บไว้นะเพื่อนๆเก็บไว้อ้าวใครจะไปรู้ใช่ไหมไม่มีใครรู้เราก็ทำมาแต่เพื่อนๆบอกอาจจะมีไม่เยอะอ่ะมีอาจจะมีหลวงปู่ผางหลวงปู่แหวนเพื่อนๆก็อัพโหลดในของผมเนี่ยเข้ามาเลย เอออัพโหลดขึ้นมาเลยถ้าเขาสนใจก็คุณก็ได้ไปก็เขามาดูดูเหรียญหลวงปู่ผางของผมอย่างเงี้ย เป็นคลิปวิดีโอเวลาเขาค้นหาอ้าวคลิปวิดีโอของผมปุ๊บแล้วก็มามาดูคอมเมนต์ดิ อืมผมมาดูคอมเมนต์ปุ๊บอ่ะ โอ้ยเหรียญนี้เหรียญนี้อืมเดี๋ยวเขาติดต่อไปเขาก็คลิกลิงก์ไปหาคุณเอง แต่คุณก็ต้องเป็นเพจจริงไงเป็นเพจจริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเพจไม่จริงบอกเขาติดต่อติดต่อไม่ได้ อืมลองดูผมว่ามันน่าจะโอเคนะ ก็เป็นเหมือนบิตคอยน์นั่นแหละแต่มันเป็นมันมีแบบว่าก็คือจับต้องได้บิตคอยน์จับต้องไม่ได้นะเงินดิจิตอลจับต้องไม่ได้สักสักสักอย่างนะนะมันเป็นตัวเลขแล้วก็ลอยขึ้นไปแค่นั้นแหละ มันเหมือนผีอะแหละอืม ลอยขึ้นไปมองมองอะไรไม่เห็น มันมันก็เป็นตัวเลขอ่ะอ่าแต่คุณจะมาซื้อ กาแฟกาแฟข้างทางนี่ไม่ได้ซื้อสตาร์บัคไม่ได้ประเทศไทยไม่น่าจะมีสตาร์บัคแต่ต่างประเทศอาจจะมีบ้างบางประเทศ บางประเทศตามสถานที่ต่างๆน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ลึกๆเขาหน่อยเช่น ตามเกาะแก่นอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าถ้าเป็นแบบมาตรฐานเนี่ยก็คงก็คงไม่ได้ใช้ ลองดูนะเพื่อนๆนะ ใครมาก็ เห็นแล้วก็ลองอัพโหลดไปถ้าใครมีหลวงปู่ผางลองอัพโหลดในคอมเมนต์นี้ดู พอเขามาดูเดี๋ยวก็สนใจก็เขาก็ทักคุณไปเองแหละโอเคนะเพื่อนนะแค่นี้ก่อนนะโอเคสวัสดีนะอย่าอย่าลืมติดตามนะติดตามด้วยติดตามกันด้วยครับสวัสดีครับ